สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมซากุระเหมือนเดิมแล้วนะ วันนี้ เราไม่ได้ ลงเกม Roblox นะเพราะว่า ฝนมันตกอ่ะแล้วก็ต้องมาลงเกมซากุระแทนนะทุกคนเออมาเล่นกัน อย่าเพิ่งนะทุกคนขอนี่ก่อน วันนี้เราก็จะมา อัดคลิปเกี่ยวกับ ด่านกระโดดชานมไข่มุกยักษ์นะเดี๋ยวเราไปเอาไอดีกัน โอ้โหมาถึงแล้ว ว้าว คือมันเลิศมากปังด้วยอ่ะโอ้โห โคตร ใหญ่เลยนะคะทุกคน ดูสิโอ้โห อย่างใหญ่อะแล้วก็อลังการด้วย เป็นชานมไข่มุกยักษ์นะทุกคน มา เราไปเริ่มกัน ปึ๊บ เรามาข้างในอันนี้แล้วโอ้ มันเป็นด่านสายรุ้งนะทุกคนดูดิโอ้โหอย่างเยอะเลยสีโทนนี้คือสวยมากๆเลยมาเรามาเริ่มด่านแรกกัน ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเครอดไปต่อไปด่านที่สองปึ๊บ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยได้ด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหด่านดาวบอกเลยว่าชิล ปึ๊บ ถึงด่านนี้แล้ว ด่านนี้น่าจะเป็นด่านหัวใจนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้เป็นด่านน็อตน่าจะใช่ด่านน็อตนะ ปึ๊บโอเคถึงด่านน็อตตัวนี้แล้วปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเคถึงแล้วต่อไปอันนี้เป็นด่าน บันไดขึ้นโอ้โห สีสันอย่างน่ารักเลย โอ้โอ้ยกดผิดกดผิดปึ๊บ โอ้โหบอกเลยด่านนี้อ่ะมันเป็น ให้กระโดดแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บเออได้แล้วไปขึ้นไปต่อ อันนี้ก็เป็นด่านน้อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหสีสันอย่างน่ารักเลยเราถึงอุโมงค์สีโทนนี้แล้วอู้สวยมากๆเลยอู้ ต่อไป มาดูกันนะฮะว่าเราจะผ่านไหม ระดับเรา ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะทุกคนเออ ด่านนี้เป็น ด่านกระโดดเวียงนะทุกคนอึ๊บ อึบอึบโอเคกระโดดมาถึงแล้วต่อไปอันนี้เป็นด่านรูปหัวใจ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคขึ้นไปต่อเลยยาวๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นด่านรูปดาวอีกเหรอเนี่ยวู้น่ารักมากๆปึ๊บ ปึ๊บ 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 อันนี้ก็เป็นด่านอุ้งเท้าแมวเหมือนกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคขึ้นมาแล้วอันนี้เป็นด่านสะพานอีกแล้วก็คือให้กระโดดต้องกระโดดขึ้นไปรัวๆแบบนี้นะฮะ โอ๊ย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 กระโดดขึ้นไม่ได้ ปึ๊บโอเค โอ้โหด่านนี้บอกเลยว่ายากมากๆถ้ามีโอกาสนะบอกเลยโดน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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเครอดมาได้แล้ว โอเคกระโดดไปเลยอย่ายอมแพ้นะ มารุโกะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อันนี้น่าจะเป็นด่านลูกอมนะว่าปะ ปึ๊บ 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 โอเคนะเราถึงแล้ว ต่อไปให้กระโดดขึ้นไปเลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเคกระโดดขึ้นมาแล้วโอ้เย่ เราชนะแล้วนะทุกคนโอ้โหคือด่านแบบ สนุก มากๆแล้วก็มีชานมไข่มุกสีฟ้ากับสีเหลืองต้อนรับเราอยู่ตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นด่านแบบ เป็นด่านกระโดดที่สนุกมากๆและสีสันตัวสีอะสวยมากๆเลยนะ ขอปรบมือให้เลย ก็ขอขอบคุณ ไอดีนี้ด้วยนะ คือชอบมากอะดูดิอู้ ทำได้อย่างสวยเลยนะ ก็คลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ยถ้าคลิปนี้สนุกก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมนะ ไปกดติดตามช่อง Roblox ว่าไม่ใช่ วิดีโอ Roblox เกี่ยวกับริบบ้าด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะลงอีกนะ